สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ลงทุนง่ายๆ สไตล์พนักงานประจำ วันนี้ก็เป็นทีนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการใช้เครื่องมือ Streaming ในส่วนของ Condition Order นะคะ ตัวช่วยให้กับเราเนี่ยที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอค่ะ ให้มันสามารถตั้งขายตั้ง Stop Loss ได้อัตโนมัติเลยค่ะ เราจะมาสอน Trailing Stop ค่ะ Trailing Stop ในที่นี้ก็คือกรณีที่ว่าเอ่อราคาค่ะมันขึ้นไปสูงแล้ว ยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ย Market ประมาณ เก้าสิบ ละกัน เราอยากจะตั้ง Trailing Stop นะคะ แปดแปดเจ็ดจุดสอง ก็เราจะ short close นะคะ อยากจะปิดออเดอร์นะคะ ก็ใส่ volume เลย ราคาที่เราต้องการจะปิดนะคะ เลือกตรงคำว่า stop order ค่ะ เลือกซีรีส์ค่ะ แล้วก็ใส่ราคา แล้วก็เลือกอ่ะ last มากกว่าเท่ากับ stop price เนอะก็ว่า short เลยการส่งออเดอร์ครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว มันก็โชว์มาให้เรากด confirm ค่ะ แล้วก็ติ๊ก confirm ได้เลยอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะว่าคลิปหน้าจะมีทริคเด็ดๆอะไรมาแชร์กันนะคะ
ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ รออัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะทำขึ้นมาให้ทุกๆวันเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ